โหลสวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเทพหนึ่ง Gaming นะครับผมก็อยู่กันในเกม Palworld เหมือนเดิมเช่นเคยก็เดี๋ยวคลิปนี้เราจะพาไปเก็บอ่า Assault Rifle ครับผม Assault Rifle ทองเนาะเป็นบูปินของปืน Assault Rifle เดี๋ยวผมเก็บอันเก่าก่อนได้ไหมงง เคลียร์ของก่อน ยังไม่ได้จัดของเลยบ้านบ้านระเบิด เก็บหมดหมดเอากูเอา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 โอเค ไปลุยกันเลยครับผม สำหรับ ตอนนี้นอนก่อนครับผมมันจะมืดเนาะเออ นอนแฟบ Assault Rifle เนี่ย หรือมัน drop จากบาซามุตครับผมบาซามุต ก็คือไอสิงโตไฟตัวใหญ่ๆนั่นเองบอสสิงโตไฟตัวใหญ่ๆเนาะ พลังโจมตีห้าร้อยหกสิบครับผมแล้วก็บรรจุกระสุนอยู่ที่ สามสิบนัดหนึ่งแม็กพอดีไปลุย นี่ครับผมอยู่ตรงอ่านี่ขวาล่างของด่าน เอ่ออะไรนะ ขวาล่างของภูเขาไฟแนะนำให้ลงตรงตรงนี้ไอ้ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ Foot of Volcano เพราะว่าถ้าลงตรงนี้คุณจะต้องบินขึ้นมาครับผมบินขึ้นตรงนี้มันสูงนะตรงนี้มันอยู่ข้างบนไป หรือว่าลงตรงนี้ ลงตรงนี้แหละ ไป อย่าลืมใส่ชุดกันร้อนนะครับผมสำหรับการที่คุณจะมา farm ที่ภูเขาไฟเนาะ ปึ๊บ อัพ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 แล้วทำไมคุณไม่ใช้เจ็ด เอ่อ ไหนเอ่ย อ่าน่าจะตรงนั้นครับผมนะเห็นไหมเนี่ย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 ทางเข้าเขาจะอยู่ตรงนู้นนะครับผมบางทีอย่าไปเชื่อ map นะ map เขาอยู่ตรงนี้ใช่ไหมแต่ว่าทางเข้าเขาอยู่ตรงนี้นะเขาเร็วเข้าแล้วก็เดินมาเห็นไหมเห็นทางเข้าแล้วเนี่ยวาร์ปลงมาบินขึ้นมาแล้วก็จะเจอทางเข้าตรงนี้เลยเห็นไหมเนี่ย ปึ๊บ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  นี่ครับผมทางเข้าเขาจะอยู่ตรงนี้ นี่เนาะไอ้ทางเข้าผม mark ก่อน อ่ะเห็นไหมวาร์ปนี่มาตรงนี้ทางเข้าอยู่นี่แล้วมันก็จะเลื้อยเข้ามานี่ ไปเข้าไปลุยกันเลยครับผม โอ๊ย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  ลีลาจัด <laughs> ขี้เกียจเดินนะผม <laughs> แบบนี้มันไวกว่าเนอะ มา บอสนี่กระจอกครับผมเพราะว่ามันไม่ใช่ระดับ Legendary เนาะ เก็บกล่องก่อน เห็นแล้วอดใจไม่ไหว เจอฟอสเทเลียนไม่โอ้โห สู้ได้ไหมเนี่ย ไม่แล้ว มาให้เขาเผาแท้ๆ นี่สี่ดาวเลยนะครับผมเนี่ย เนี่ย โอ้โหเต็มเหนียวอัพมาเต็มเหนียวเลยนะ มันสู้ไม่ได้เลยเนี่ย กระจอกแท้ ลูกซอง เรียบร้อยครับผม หน้าไหม้นะ ก็จะได้มาเป็นนี่แล้วครับผม Assault Rifle อ่า Schematic สี่เนาะก็คือบูปินของการผลิต Assault Rifle ตัวนี้นั่นเอง หลังโจมตี ห้าร้อยหกสิบ ครับผมเนี่ย ได้มากับตัว สมมติสำหรับใครที่หาอยู่พี่ครับปืน เอ่อ Assault ทองอยู่ไหน ก็อยู่ที่ตัวนี้ครับผม โอกาส drop ผมบอกเลยน้อย <laughs> โอกาส drop น้อย น้อยเหี้ยๆครับผมผมบอกเลยนะ เพราะว่าผมเล่นมานานมากผมก็ไม่ drop ครับผมจนผมมาใส่ mod มันทำคอนเทนต์ให้ดูเนี่ยมันก็เลย drop นะแค่นั้นแหละ ผมบอกบอกได้แค่นี้แหละ ผมเล่นเนี่ยมันมีอยู่สิบเจ็ดชิ้นเนี่ยผม drop ได้แค่สองชิ้นอ่าผมบอกเลย ที่เหลือไม่ได้ทั้งทั้งที่ก็รู้ว่ามัน drop จากตัวนี้แต่แต่ตัวนี้ก็สู้ตลอดไม่ได้ผม ตอนนี้ก็คือมาทำคอนเทนต์ให้ดูเฉยๆนะครับผมก็ใครที่กำลังหาอยู่ก็มา farm ที่ตัวนี้กันนะครับผมก็คุณก็จะได้บูปินของเขานั่นเอง แต่ก็นะครับยากที่หน่อยพยายามเข้าไปขอบคุณที่รับชมสวัสดีครับ